ขอต้อนรับเข้าสู่ JMpia Channel
สวัสดีค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนานมากนะคะทุกคน คือแบบห่างหายไปนานมากนะคะ หลายเดือนเลยทีเดียวนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้ที่มานะคะก็จะมา
โชว์ฝีมือค่ะทุกคน
ตอนนี้เราจะมาโชว์ฝีมือทำอาหารจีนนะคะ เมื่อคืนก็คือได้คุยกับเพื่อนแล้ว เพื่อนคนจีนได้ถามเพื่อนแล้วว่านี่มีอาหารอะไรมาแนะนำไหมเพื่อนก็หามาเยอะเลยอาหารที่แบบอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย แต่ว่าเราก็เลือกมาเมนูเดียวนะคะ ทุกคนเลือกมาแค่หนึ่งเมนูเท่านั้น แต่เพื่อนมันบอกว่าเป็นเซียงไช่เซียงไช่ก็คือเป็นอาหารของทางหูหนานนะคะ ทุกคน แล้วก็สิ่งที่เราจะมาทำวันนี้ก็คือล่าเจียวเฉาโล่นะคะ ที่เลือกเมนูนี้มาเพราะคิดว่าน่าจะหาวัตถุดิบได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่ไทยนะคะทุกคน เราไม่ได้อยู่ที่ประเทศเขานะคะ เราอยู่ที่ประเทศไทย เราอยู่ที่ประเทศเรา
แล้วก็ได้เขียนไว้แล้วนะคะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ อันแรกที่เราจะไปหาซื้อก็คือจะเป็นหลัวซือเจียว หลัวซือเจียวจะเป็นพริกเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นพริกเขียวๆยาวๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีไหม แต่จะไปหานะคะทุกคน แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นจูโร่ จูโร่ก็คือเป็นเนื้อหมู เนื้อหมูที่บ้านเราก็มี แล้วก็เป็นต้าส่วน ต้าส่วนก็คือกระเทียม อันนี้ก็มีอีกแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เจียงหยู เจียงหยูก็คือซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสถั่วเหลือง แล้วก็หาวโหยน้ำมันหอย น้ำมันหอย แล้วก็เหยียนแค่นี้นะคะ เหยียนก็คือเกลือนี่เลยนะคะ แค่นี้เลยนะคะ ทุกคนก็คิดว่าน่าจะหามาได้ น่าจะหามาได้ครบแหละนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ เดี๋ยวตอนนี้คือขอตัวไปอาบน้ำก่อน เพราะว่าเพิ่งตื่นทุกคน จะบอกว่าเพิ่งตื่นคือไม่มีโอกาสได้ออกไปใช้ชีวิตเลย ตื่นมาคือค่ำแล้ว ค่ำแล้วก็เตรียมตัวจะกินข้าวแล้วก็เข้านอนอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ เจอกันตอนที่ซื้ออุปกรณ์มาก็แล้วกัน น่าจะ เอ้ย อุปกรณ์มีแล้ว เจอกันตอนที่ไปซื้อวัตถุดิบมาแล้วกันนะคะ ทุกคน ไปกันเลย
ทุกคนตอนนี้นะคะเรามาถึงห้องแล้ว แต่ว่าเราไปซื้อหมู หมูมันไม่มีนะคะ ทุกคนเราก็เลยเอาไอ้นี่มาแทนนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นหมูเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นหมูสไลด์นะคะ นี่เลยนะคะ น่าจะใช้แทนกันได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ เตรียมเสร็จเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งนะคะ
ทุกคนคะนี่เป็นวัตถุดิบที่เราหามาได้นะคะ คือหามาได้แค่นี้จริงๆนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อหมู หมูที่เป็นหมูชิ้นก็ไม่มีนะคะ ก็เลยได้หมูแบบเป็นสไลด์มาแทนนะคะ แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มีซีอิ๊วขาว แล้วก็มีซอสหอย แล้วก็มีพริกนะคะ มีแค่นี้ คือหาได้แค่นี้จริงๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนพอกระทะร้อนแล้วก็เทพริกลงไปเลยค่ะ เทไปในกระทะเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ผัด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 ไปเลยค่ะ ผัดจนเมื่อยมือเลยค่ะ ผัดไปนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปจนกว่าพริกของเรามันจะสุกนะคะทุกคน ตอนนี้คิดว่าน่าจะสุกแล้วนะคะทุกคน ตักมาพักไว้ ใส่ในจานก่อนค่ะ ต่อมานะคะเราจะใส่น้ำมันหมูลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็จะผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผัดไปค่ะ ผัดไปจนกว่าหมูของเราจะไม่มีสีแดงเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมค่ะ หลังจากใส่กระเทียมเราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ เติมลงไปนิดนึงนะคะทุกคน ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ลงไปแล้วเราก็ผัดต่อนะคะทุกคน ผัดให้เนื้อมันสุกนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ปรุงค่ะ ใส่เครื่องปรุง ปรุงมันลงไปค่ะ มีอะไรใส่ค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เกลือค่ะ ใส่ มีอะไรใส่ไปเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะได้อร่อยอร่อย ใส่เท่าที่มีนะคะทุกคน เพราะว่าหาซื้อไม่ได้จริงๆนะคะ หาซื้อได้แค่นี้นะคะทุกคน
ทุกคนตอนนี้นะคะเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยทุกคนเห็นไหม มันไม่เห็นเดี๋ยวจะนี่เลยนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ ก็เราจะมากินกับข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิม อร่อยมากเลยค่ะ เมนูวันนี้ถือว่าผ่านนะคะ ถึงแม้ว่าวัตถุดิบจะไม่ครบสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็โอเคนะคะ ทุกคนดู ทุกคน กินถ้ากินแต่เนื้อใช่ไหมเนื้อมันก็จะมีแบบมันจะไม่ถ้ากินแต่เนื้อมันก็จะมีเป็นรสชาติของเนื้อแต่ว่าถ้าเรากินกับพริกเหมือนมันจะมีแบบเพิ่ม texture มากขึ้นนะคะมันจะมีกลิ่นหอมของพริกด้วยนะคะแต่ว่าพริกไม่เผ็ด อร่อย อร่อยมากเลย ถ้าใครอยากทำลองไปทำตามดูนะคะทุกคน
คนตอนนี้คือกินอิ่มแล้วนะคะ เหลือแค่นี้นะคะ ทุกคน อันนี้ข้าวก็หมดแล้วนะคะ รอกินมื้อดึกนะคะ ทุกคน อันนี้เก็บไว้กินมื้อดึกกัน หมดแล้วนะคะ ทุกคนเกลี้ยงนะคะ ข้าวคือเกลี้ยงนะคะ ทุกคนแต่ว่า ผัดของเราก็ยังเหลืออยู่นะคะเก็บไว้กินมื้อดึกกันนะคะ เหลือแค่นี้เหลือนิดเดียวเองนะคะเก็บไว้กินมื้อดึกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือว่าอยากจะให้ทำ คลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้นะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนค่ะ